เพิ่มยอดขายด้วยการเข้าร่วมทุกโปรแกรมส่งเสริมการขายของ Shopee นะคะสำหรับใครที่เปิดร้านใหม่ลังเลอยู่ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าต้องเข้าเลยนะคะ แนะนำ คำนวณราคาต้นทุนแล้วยังไงก็ขาดทุน พยายามแบบให้ตั้งราคาที่มันได้กำไรเนาะแล้วก็ไปลดอย่างอื่น แต่ว่าโปรแกรมส่งเสริมการขายแนะนำว่าให้รีบเข้าและให้เข้านะคะ มีผลต่อการสั่งซื้อมากๆมากกว่าแอดอีกนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าร้านอื่นเขาเข้ากัน ร้านเราไม่เข้าได้ยังไง ตรงนี้เป็นสิทธิประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับจากเราเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวโปรแกรมส่งเสริมการขาย ซึ่งเราจะได้อะไรถ้าเราเข้าร่วม สิ่งที่เราได้ยอดขายที่เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ไม่ได้การันตีนะคะ แต่ว่ามันเป็นโอกาสที่จะได้ยอดขายเพิ่มขึ้นต่างหากนะคะ เพราะว่าเราจะได้สัญลักษณ์ส่งฟรี coin cashback นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่โดดเด่นในการลงสินค้ามากๆ ลูกค้าเนี่ยเขาจะมองเห็น2ตัวนี้ก่อนเลย เวลาที่เขาจะจิ้มมาซื้อนะ ยิ่งนักสะสม coin นะคะ เขาจะยิ่งมองหาร้านที่มีโลโก้สัญลักษณ์นี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเยอะมากๆ คนที่เป็นเหล่านักช็อป Shopee เนี่ยค่ะ เขาจะต้องเก็บสะสมแต้มยิ่งส่งฟรีมีผลกระทบ มีผลต่อจิตใจสำหรับผู้ซื้อมากๆนะคะ ส่วนสำหรับใครที่เคยเข้าแล้วขาดทุนนะคะ เพราะว่า หักไปแล้วมันแทบจะไม่ได้กำไร แนะนำให้ค่อยๆออก อย่าออกหมด ออก coin ก่อน หรือว่าออกส่งฟรีก่อน test ก่อนนะคะ แต่ต้องเหลืออย่างใดอย่างหนึ่งไว้นะ ถ้าคุณออกทั้งหมดเลย มีโอกาสที่ลูกค้าจะเปลี่ยนใจไปซื้อร้านอื่นนะคะ อย่าลืมว่าเราไม่ใช่แบรนด์ใหญ่นะ แต่ถ้าเป็นแบรนด์ใหญ่แบรนด์ดังของเราถูกจริงๆ ไม่เข้าก็ไปต่อนะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะ แต่ถ้าคำแนะนำของเต้ย เต้ยแนะนำให้ทุกคนเข้านะคะ เพราะว่า จากที่สอนและจากประสบการณ์ที่ทดสอบกับหลายๆร้านมาแล้ว เข้าร่วมโปรแกรมส่งเสริมการขายเนี่ยได้กำไรน้อยกว่าก็จริง แต่ว่ากำไรยอดรวมและยอดขายเราได้เยอะขึ้นเยอะมากๆ หักแล้วเราคุ้มกว่ายอดขายกำไรต่อตัว บางคนอาจจะมองที่กำไรต่อตัว แต่เต้ยจะบอกทุกคนเสมอว่าให้มองกำไรที่ยอดรวม บางชิ้นบางตัวเราอาจจะไม่ได้กำไร แต่ว่าพอหักแล้วทั้งหมด หมายถึงว่าเอายอดขายมาหักต้นทุนทั้งหมดแล้วมันได้กำไรก็โอเคแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสต่อตัวมากนัก ให้มองที่ภาพรวมนะคะ อันนี้จะเป็นโลโก้ที่เราจะได้นะคะทุกคน ก็คือเป็นส่งฟรีแบบนี้ที่เราเห็นทั่วๆไปนั่นเอง ซึ่งลิงก์สำหรับเข้าร่วมโปรแกรมก็ตามนี้เลยนะคะ ขอแนะนำให้เข้าร่วมนะคะ ย้ำเลยว่าต้องเข้าร่วมสิทธิที่จะได้รับมันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่อย่าลืมว่าเราเป็นคนออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด หลายคนก็จะถามว่ามันจะอยู่ที่เท่าไหร่คะคุณเต้ย รับเงินคืน 10 coin ก็ 10% เนาะอยู่ที่ 10% coin cashback 10% ก็คำนวณจากราคาขายยอดขายกันไปนะคะ รายละเอียดหากสงสัยเพิ่มเติมเขาก็สามารถอ่านดูเพิ่มเติมได้ เพราะว่าค่าธรรมเนียม Shopee ปรับเปลี่ยนตลอดนะคะ ทุกปี ซึ่งปีนี้รู้สึกจะอยู่ที่ 15-17% นะคะ คร่าวๆนะ ซึ่งส่งฟรีก็ขึ้นอยู่กับระยะทางเราเป็นคนออกเองทั้งหมดนะคะ ตีไปเลยหลักการนะคะ เวลาคำนวณต้นทุนเต้ยจะตีไปเลยนะคะ Shopee ค่าส่งค่าธรรมเนียมทุกอย่างรวมแล้วกลมๆอยู่ที่อันนี้เต้ยตีปัดขึ้นนะ 20% ที่ไม่ได้รวมค่าโฆษณาค่าของนะคะ คือค่าที่เราไปใช้ Shopee เนี่ยตีไปเลยสัก 20% เพราะฉะนั้นเราจะเหลือ 80% ในการหักค่าต้นทุน ใครต้นทุนแพงหน่อยก็หักออกเป็นเปอร์เซ็นต์ไป ค่าพนักงาน ค่าแพ็ค ค่า packaging เราอะค่ะ ค่ากล่องกระดาษอีกต่างหากเนาะ ของแถมต่างหาก ค่า ad โฆษณาอีกต่างหากนะคะ คำนวณดีๆ เพราะฉะนั้นอะไรคุมได้ให้คุมนะคะ ตัดได้ให้ตัดออก แต่ว่าตัดยังไงให้เราไม่ขาดทุน เพราะฉะนั้นเลือกตัดให้ดีๆ บางคนเลือกที่จะตัดโปรแกรมส่งเสริมการขายออก อันนี้เต้ยไม่แนะนำนะคะ ถ้าจะตัดโปรแกรมส่งเสริมการขายออกแนะนำให้ไปลดงบ ad โฆษณาดีกว่า จาก 10% อย่างเงี้ย ให้เหลือ 9% อย่างเงี้ย ยังโอเคกว่าเนาะ เข้าร่วมโปรแกรมดีกว่า อย่าเพิ่งลดงบ อย่าเพิ่งออกจากโปรแกรม ให้เข้าร่วมโปรแกรมไปลดอย่างอื่นเอาลดของแถมลดอย่างอื่นค่อยว่ากันนะคะ เราต้อง list ออกมาว่าค่าโฆษณาค่าธรรมเนียมค่าทุกอย่างที่เราเสียไปเท่าไหร่ เราจะลดอะไรได้บ้าง เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละค่ะที่เราต้องทำการบ้านคิดกันหนักๆประชุมหนักๆนะคะ ในเรื่องของค่าธรรมเนียม เพราะว่าบางคนได้ยอดขายเยอะแล้วขาดทุนก็มีนะคะ แต่ตรงนี้แหละค่ะที่จะเพิ่มยอดขายได้ยอดขายการันตียอดขายได้แน่นอนนะคะ ใครลอง test หลายร้านแล้วร้านไหนที่เอาโปรแกรมส่งเสริมการขายออกร้านนั้นยอดตกค่ะ แนะนำให้เข้าร่วมนะคะ คุณจะได้ยอดขายมาแบบออร์แกนิกจริงๆนะคะ วิธีเพิ่มยอดขายอีกวิธีนะคะ ก็คือลงสินค้าเพิ่มนะคะ แตกลายสินค้าทำรูปใหม่ ปรับ SEO ใหม่ แคปชั่นใหม่เลยนะคะ ยิง ad เพิ่ม keyword ทำเงินนะคะ ก็คือหา key ใหม่ในการทำเงินแล้วก็ยิง ad เนาะทำ flash sale ในร้าน อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ พยายามทำ flash sale ทุกอาทิตย์นะอย่างต่ำ เข้าแคมเปญทุกแคมเปญที่เข้าร่วมได้นะคะ เพิ่มงบ ad รายวัน เพิ่มของแถมจัดโปรโมชั่น จัดโปรจับคู่สินค้าตัวใหม่กับสินค้าที่ขายดี อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ในการเพิ่มยอดขายอีกวิธีนะคะ ที่สามารถเพิ่มยอดขายได้นะคะสำหรับใครที่อยากผลักดันยอดขายแล้ว ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ กับสินค้าที่มีอยู่ โดยการที่เราบางทีเราอาจจะหาสินค้าใหม่มา แล้วเราก็ไม่รู้จะทำยังไงให้มันขายได้นะคะ พยายามทำรูปปรับที่คอนเทนต์ก่อน แล้วก็ทำเทคนิคอย่างที่บอกไปนะคะ ซื้อรีวิวทำโปรโมชั่น จับคู่สินค้านะคะทำ add on deal bundle deal ทุกอย่างเลย เป็นเทคนิคการเพิ่มยอดขายได้นะคะ ในฟีเจอร์เครื่องมือMarketing Sentry นะคะ สามารถใช้โปรแกรมสามารถใช้ Marketing Sentry ในการเพิ่มยอดขายได้ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นกลยุทธ์ปรับตัวนี้จับตัวนี้มา match กัน ถ้าตัวนี้คู่กับตัวนี้ไม่ work ก็ลองเปลี่ยนดู ซื้อจำนวนหลาย ๆ ชิ้น พยายาม test add on deal bundle deal บ่อย ๆ ค่ะ เพราะว่าบางร้านเนี่ยใช้ bundle deal ได้ดี ก็จะเพิ่มยอดขายภายในร้านให้กับสินค้าตัวอื่นได้ง่ายมากขึ้นนะคะ